ในโลกเนี้ยมันไม่มีที่ให้กับความธรรมดา คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่จะจ่ายเงินให้กับใคร ให้กับคนที่เก่งที่สุดในเรื่องใด ๆ ก็ตาม ฉะนั้นถ้าคุณรู้วิธีที่จะมุ่งมั่นและโฟกัสกับสิ่งเดียว คุณจะได้เปรียบ ถ้าคุณสามารถโฟกัสกับสิ่งสิ่งเดียว แล้วไม่มองไปที่สิ่งล่อใจอื่น ๆ ที่คนทั่วไปมอง คุณก็จะได้เปรียบ แต่ถ้าคุณไปตามทุกสิ่งที่คนอื่นเขาทำ คุณจะพลาดเป้าหมายที่แท้จริงของการชนะในชีวิต เพราะคุณโฟกัสไม่เป็น คนที่สามารถโฟกัสกับสิ่งสิ่งเดียวได้ นั่นคือคนที่ไม่มีใครอยากแข่งขันด้วย อย่าหยุด มุ่งไปที่ไอเดียเดียว ทำให้มันสำเร็จ ทำให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณ ทำมันจนกว่าจะได้ผล คุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่าง คุณไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องกินอาหารที่ดี ไม่ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่ต้องทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องชนะ ไม่ต้องประสบความสำเร็จ ไม่ต้องช่วยให้ทีมคุณชนะ ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณอยากได้สิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันต้องมีการเสียสละและมีวินัย และนี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้พบเจอกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะเขาไม่ยอมเสียสละหรือไม่ยอมมีวินัยเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณเห็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตไหม พวกเขาทำมันด้วยการเสียสละและวินัย ทำมาตั้งแต่ก่อนที่คุณจะรู้จักพวกเขาซะอีก ไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณทำหรือไม่ทำอะไรได้ คุณต้องบอกตัวเองทุกเช้าว่าคุณจะทำให้สำเร็จ บอกตัวเองว่าคุณจะมุ่งมั่นกับเป้าหมายนี้ อย่ามองถึงสิ่งที่จะเกิดในอนาคต มองไปที่วันนี้ ทุกสิ่งที่เราทำวันนี้จะกลายเป็นนิสัย กลายเป็นกิจวัตร ทำทุกวันไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เราทำสิ่งที่เชื่อมั่นด้วยความมุ่งมั่น ทำมันให้เต็มที่ ไม่ยอมแพ้ มั่นใจ ลองจินตนาการดูเมื่อชีวิตคุณจบลง พระเจ้ามาพูดกับคุณว่า นี่คือบุคคลที่คุณควรจะเป็นถ้าคุณมุ่งมั่นและโฟกัส เป็นหมอ นักร้อง นักธุรกิจพันล้าน นักกีฬาเหรียญทอง สตรีมเมอร์อันดับหนึ่ง แต่คุณไม่ได้เป็นเพราะคุณไม่มุ่งมั่นและโฟกัสพอ อย่ารอจนชีวิตจบแล้วค่อยพบว่าคุณพลาดโอกาสที่จะเป็นสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อเป็น แค่เพียงเพราะความขี้เกียจ ชีวิตที่ดีที่สุดคือชีวิตที่มุ่งมั่น เมื่อคุณโฟกัสอย่างต่อเนื่อง ก็จะไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้